สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของรับเงินฟรี ANC นะครับ ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็นะครับก็มาถึงใกล้กับครึ่งเดือนของสิงหาคมแล้ว แล้วก็เหลืออีกประมาณ สี่ เดือนด้วยกันนะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาก็จะสิ้นปีแล้วนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับใครที่เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็วางแผนการเงินเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกอั่งเปากันนะครับ คนก็นำอั่งเปาที่ผมได้แจกไป แล้วก็ใครได้รับก็นำไปสะสมไปออมนะอ่าเอาไว้เพื่อเราจะได้ตั้งเป้าหมายไว้ซื้อสินค้า ไว้ซื้อของหรือไว้ใช้อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราก็แล้วแต่เรานั่นเองเนาะโอเคครับ วันนี้ก็เรานะมาอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่นะ อี พี นี้ครับก็คือเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะเพราะว่าสืบเนื่องจาก อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะ ตอนนี้ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะ หนึ่งพัน วิวนะ ผมก็รอให้ถึง หนึ่งพัน วิว ผมก็เลยมาอัดคลิปนั่นเองนะครับ ทำให้ late นะ เวลาตอนนี้ก็ทำให้ late หน่อยเนาะคืออยู่ที่หนึ่งทุ่มกว่านะ ไม่ใช่ดิ สิบแปด ถึง สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ โอเค เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะ ผมก็จะสร้างซองอั่งเปาเลยดีกว่านะครับสำหรับการรับอั่งเปาในแอปนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็คุณต้องมี สอง แอป ก็คือ หนึ่ง แอป True Money Wallet นะครับ เพื่อที่ว่าจะรับอั่งเปาเพื่อที่จะกดลิงก์อั่งเปาเนาะลิงก์อั่งเปาก็เป็นลิงก์ของ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ถ้ากดไปถ้าเราได้รับอั่งเปาก็จะส่งเงินไปที่ True Money Wallet ฉะนั้นคุณต้องมี True Money Wallet แล้วก็ผูกผูกกับเบอร์ของคุณไว้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือแอปที่มีชื่อว่า ไลน์ นะ เพราะอะไรต้องถึงต้องมี ไลน์ ด้วย เพราะว่าลิงก์อั่งเปาที่ผมจะส่งไป ผมจะส่งผ่านช่องทางของ ไลน์ นั่นเองนะครับ คุณก็ต้องมาแอด ไลน์ ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับในส่วนของการสร้างซองอั่งเปากันดีกว่านะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน <laughs> เอ้ยยี่สิบห้า นะครับ ขออภัยทุกคนนะ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ยอดวิวนะหนึ่งร้อยวิวนะครับไอ้หนึ่งพันวิว แล้วก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะของเมื่อวานนะเมื่อวานผมลืมนะเซตค่าใหม่ก็คือให้เป็น สิบเก้าจุดหนึ่งห้า เนาะทำให้สามารถกดได้ก็คือ สิบเก้า กว่ากว่านั่นเองนะ เพราะว่าผมเซฟผิดนั่นเองนะ ขออภัยด้วยละกันเนาะโอเค หนึ่งร้อยบาทนะครับ เพราะว่าไม่ถึง สามพันวิวเนาะเมื่อวาน สองร้อย บาท เพราะว่าวันแม่ด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อวานเนาะอันนี้ก็ลดเหมือนเดิมก็เหลือประมาณ ห้าสิบ คนด้วยกัน อ่าเงินทองไหลมานะครับ แล้วก็สร้างเลยแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ สอง นาทีกว่าแล้วเกือบ สาม นาทีแล้ว โอเค ผมขออนุญาตแคปหน้าจอหน่อยสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดยืนยันแล้วกันเนาะ จะพาไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะกดคัดลอกลิงก์นะ แล้วก็ผมจะไปไว้ในส่วนของอ่า ไลน์นั่นเองนะ ก็ตอนนี้นะครับคุณก็ต้องไปแอดไลน์ก่อนอ่าเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแอดไลน์นะครับ โอเคครับผมนะให้เรามาเปิดไลน์ก่อนนะ คือไลน์นี้เลยนะให้เรากดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็นะให้เรามาที่เมนูนะ เมนูในการเพิ่มเพื่อนหรือแอดนั่นเองนะกดเข้าไปนะครับ เสร็จทีนี้นะครับให้เรามาที่แว่นขยายนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นก็นะให้เราแอดนะ ก็คือให้เราเลือกอันนี้ก่อนที่เป็น ไลน์ ไอ ดี ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ใส่แอดด้วยนะครับข้างหน้าแล้วก็อ่า at e e v นะครับอ่าแล้วก็ แปดสามเก้าสาม แล้วก็ตัว d h นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรานะครับกดที่แว่นขยายอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ค้นหาไปก็จะขึ้นนะครับ เป็นโลโก้ของช่องรับเงินฟรี ANC นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าถ้าใครยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนเนาะให้เราทำการเพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าแชทนะครับ กดไปปั๊บนะครับสำหรับผู้ชมใหม่เนาะสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเพื่อนเพื่อนไปเนาะก็ตรงนี้คือจะเป็นชื่อของคุณนะก็คือว่าสวัสดีคุณจุดๆๆเนาะสำหรับไลน์นี้ใช้เพื่อรับเงินฟรีจากอั่งเปา True Money Wallet นะครับ ที่นี่จะไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณสนใจรับอั่งเปากรุณากรอกรหัสโค้ดตามที่แจ้งไว้ในคลิปช่องรับเงินฟรี ANC ได้เลย อ่ะก็โค้ดผมก็จะให้ในคลิปนี้แหละนะ ก็ให้คุณดูคลิปนี้จนจบแล้วกันเนาะ แล้วก็โค้ดสามารถส่งได้นะก็คือเหมือนเดิมเลยเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองนะ โอเคนะครับผม ซึ่งอันนี้คือเป็นโค้ดของเมื่อวานนะ สมมติว่าคุณส่งโค้ดไปแล้วก็มันมันก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้ แล้วก็คุณกดลิงก์ไปอ่ะ อันนี้คือลิงก์ของอั่งเปานะ สมมตินะคุณกดไปปั๊บนะ แล้วก็มันขึ้นแบบนี้ แสดงว่าซองอั่งเปาหมดแล้วนะ อันนี้อยากแจ้งก่อนนะครับสำหรับคนที่กดแล้วก็มันขึ้นแบบนี้เนาะ ก็คืออั่งเปามันมันหมดแล้วนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้โค้ดนะ ก็คือโค้ดในวันนี้นะครับ ก็คือว่า A N C แล้วก็ X นะครับ แล้วก็ตามด้วย Messi นะ อ่า A N C X แล้วก็ M E S S I นะครับ อ่า พิมพ์ตามนี้แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ เมื่อคุณกดส่งไปนะครับ ก็จะมีนะลิงก์อั่งเปาส่งเข้ามานะ ก็ได้บอกเลยว่าสร้างเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็หมดเขตอายุหมดเขตวันที่ สิบหก แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าสิทธิ์มันเต็มนะครับ ตรงนี้สิทธิ์เต็มก็จะไม่สามารถรับได้ มันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้ก็คือซองของขวัญหมดนั่นเองเนาะ ซึ่งซองขวัญนี้มีมูลค่าอยู่ที่ ห้าสิบ บาทแจกห้าสิบ คนเนาะ ให้เรากดลิงก์ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ผมเลือกก่อนเพราะว่ากลัวมีคนไปไปคัดลอกนะ เอ้ยไปค้นหานั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะกดนะครับ โอเค ทุกคนนะ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะขึ้น True Money Wallet นะ เงินทองไหลมาเทมา รับซองอั่งเปาจากนาวาวีนะครับ แล้วก็ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราตรงนี้นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับบัญชีของ True Money Wallet สิบ หลักด้วยกัน อันนี้ยกตัวอย่างนะ ศูนย์ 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 นะ ถ้าเราใส่เกินนะครับ มันจะไม่สามารถที่ที่จะใส่ได้เนาะ อ่า สมมติว่าเราใส่ถูกแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าตกลง อันนี้นะ กดตกลงแล้วก็มันจะมีซองอั่งเปาเรียงมาเนาะให้เราเลือกซองอั่งเปาอันใดอันหนึ่งเนาะเรากดปั๊บนะเขาก็จะให้เรากดตกลงเนาะแล้วก็จะบอกว่าเราได้รับเงินอั่งเปานั้นกี่บาทนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้คือเป็นการรับอั่งเปาเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซองนี้นะครับมีการกดแล้วหรือยังนะอ่าก็ดูที่รายละเอียดของซองอั่งเปานะครับกดเข้าไปนะครับคุณจะเห็นว่านะอ่าซองนี้ยังไม่มีใครกดเลยนะครับนะครับเห็นไหม นี่ทุกคนนะ คุณยังไม่ได้รับซองจากนาวีอันนี้คือของผมเองนะซองจะหมดอายุวันที่สิบหกนะก็คือเป็นซองเดียวกันนั่นแหละนะเวลาสิบหก สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้เนาะอ่าตอนนี้ก็ นะครับยังไม่มีใครเปิดรับซองแล้วก็จำนวนเงินก็หนึ่งร้อยบาทเนาะก็หวังว่าทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถที่จะกดรับได้เนาะหนึ่งร้อย ห้าร้อยห้าสิบคนสำหรับผู้โชคดีเนาะซึ่งรหัสก็คือ A N C อันนี้โค้ดนะ X แล้วก็ Messi นะครับ M E S S I นะครับ ใส่โค้ดเวลา สิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะครับอ่า จนถึงสองทุ่มพอดีเป๊ะนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอ ผมขอตั้งค่าสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอตั้งค่าสักครู่หนึ่งก็คือ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีผมไม่อยากให้พลาดเหมือนเมื่อวานเนาะเมื่อวานผมลืมตั้งค่านะจนทำให้เพื่อนๆของเรานั้นกดไปได้ล่วงหน้านั่นเองนะแต่ว่าเป็นความผิดพลาดของผมเนาะผมก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะผมก็ต้องขอโทษสำหรับคนที่มารอรับอั่งเปาเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีด้วยแล้วกันเนาะโอเคผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนาะตั้งค่าอีกเครื่องหนึ่งนะครับอ่าก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ อ่าเอามันมันไม่โฟกัสไม่เป็นไรเนาะ โอเคทุกคนนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะ ก็ หวังว่านะหวังว่านะครับทุกคนน่าจะชอบนะครับแล้วก็ขออภัยสำหรับเมื่อวานด้วยแล้วก็สำหรับคนที่อยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เยอะๆนะให้ถึง หนึ่งพัน วิวนะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็จะมาสร้าง อี พี ที่ ยี่สิบหก กันถ้าถ้าถ้ามันถึง สามพัน วิวนะก็จะมาแจกนะเพิ่มจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย บาทนะครับก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับจนจบนะครับขอบคุณครับ